ครับเพื่อนๆตอนนี้ผม น้ำมันหมดอยู่กลางทางอยู่มืดตึ๊บเลย นะครับผม น้ำมันหมดอยู่กลางทาง โอ้ยตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มนะครับเป็นเวลาสองทุ่มแล้วต่างจังหวัดมันมืดมากดูอันนี้ก็คือไฟข้างทาง นี่ดูข้างทางมืดมาก ตอนนี้มืดจริงๆ โอ้ย ตอนนี้ก็คือ ยังไม่มีใครมาช่วยนะครับ โอ้อยากอยากจะร้องไห้ อยากจะร้องไห้อยากจะร้องไห้โอ้ย ปึ๊บปึ๊บ น้ำมันเบิร์ดนี่ดู เออไม่มี มีมอไซค์ผ่านมีรถผ่านแต่ไม่มีใครช่วยผมแต่คือผมเข้าใจนะ มัน มืดขนาดนี้เขากลัวโจรกลัวอะไรมากกว่าเนาะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาเป็นกำลังใจอันนี้มืดนะต้องเข้าใจนะครับ <laughs> กูไม่เคยเจอ ดูข้างๆดูข้างๆมืดก็มืด โอ้ ตาย